ก็ดูด้วยว่าใครฉีด
คุยเรา ได้ค่ะปวดใหญ่มากใครเป็นชาติมาค่ะแม่ขอโทษนะคะ มาจัดแต่งหน้าแม่ไปงานวัดก่อนนะทุกคน สวัสดีค่ะอยู่กับคุณแม่ลงมาแม่อย่า มาหาหนูก่อนหันหน้ามา
ไม่ใส่
ไม่ใช่อะไรหนูดูให้เดี๋ยวมันหล่นมาแม่ เดี๋ยวก่อนนะ
การแต่งให้แม่สวยกว่าฉันนะ
อีตาน่าจะยากแล้วล่ะเพราะแม่เขาไม่แต่งก็สวย อ่ะเรียบร้อยค่ะแม่แน่นเปลือก หมุนมาอ่ะมาหันหน้ามาค่ะแม่คาตามาดมาได้เลย
โอเค ฮึบ
บุรีรัมย์เขาตักบาตรกันเสร็จแล้ว
วายแรงมาก
มั่วแล้วตา
จริงเลย
จริงค่ะ
ออก
ที่นี่ยังไม่เริ่มเลย
ถ้าเธอจะช้านะต้องหนองคันหนองคันเขาจะเดินจากหัวนู้นเข้ามาวัด
แม่หลับตานะคะ
เหรอ
เราตักนู่นเสร็จแล้วหนองคันยังไม่เสร็จนะ
ไม่หลับตา
อ๋อ เนี่ยบุรีรัมย์เขาตักบาตรเสร็จแล้ว
ฮะ
เขาตักบาตรเสร็จแล้ว
ที่ไหน
บุรีรัมย์บ้าน
บ้านฟอร์ดอะนะ
ใช่
อ้าวแล้ววันนั้นเราไม่จะต้องแต่งตั้งแต่ตี 4หรออาจารย์
ไม่ใช่นะไม่งานกฐิน
อันนั้นกฐิน
อ๋อ
แต่ต้าเดี๋ยวมึงถือกระเป๋าอันนี้
เอามีแบบสะพายบ้างไหมเกะกะแล้วเกินกระเป๋าถือเนี่ย มันไม่มีที่จะให้วางคนก็หยิบ
อุ้ยควายนี่มาเก็บตังค์
มาทำให้สวย
เอาไปถือทำไมก็ไม่รู้
โอ้มีพงมีพัดดีองดีออด้วยนะ
ๆมาเก็บตังค์
มายึดเลยนะหลับตาครับแม่
ดีองดีอ
พัดไม่คืนอ่ะ
แต่พัดมันสวยเป็นพัดไม้ลืมตาหายแล้ว ไม่ตาหายไหม
ต้ากระเป๋าให้แม่ถือให้แม่กระเป๋านั่นน่ะ
สวัสดีค่ะอยู่คุณแม่นะคะ แต่งหน้าแต่งตากันหน่อย แต่งหน้าแต่งตาแต่งใจ นี่พี่ก๊อฟก็จะแต่งหน้าตัวเองเหมือนกัน
มีเศษก็เดี๋ยวเธอเอาไว้ใส่ไอ้ถ้วยอะเอาไว้ให้เด็ก
อุ้ยเออเลิศอันนี้เลิศ อันนี้เลิศกระเป๋านี้เลิศเออดูเป็นแบบผู้หญิงคุณนายผู้หญิงผู้ลิง
ผู้หญิงผู้หญิง
300,000 กว่าบาทเลยนะฮะอันเนี้ย
ผู้หญิงผู้ลิง
เฮ้ยเท่าไหร่วะ
โอ้ย
จำไม่ได้
280,000ไม่เหรออาจารย์
ไม่ใช่สองไม่ใช่200,000
แค่กระเป๋าลูกเดียวนี่นะ
ใช่อันเนี้ย
เออคนจนก็ยกบ้านได้ครึ่งหลังกระเป๋าลูกนึง
เยอะ เออ
แล้วก็ไม่ได้ใส่อะไรด้วยถือแค่
เออจริงนะ
เก๋ๆซื้อมาถือ
พี่ก๊อฟเนาะ
มีไหมมีเลย
แต่ใช้อยู่แล้วก็ใช้ตามโอกาสตามงาน
อืม
ถือไปคนแถวนี้เขาไม่รู้จัก
จริงเงิน300,000เนี่ย
ไม่เราไปถ่ายรูป
สวยอะเวลาถืออย่างเงี้ย
เราไปถ่ายรูปถ่ายเอ่ย
แบบ
เนี่ยถือแค่นี้ก็หรูแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ต้องแต่งหน้าไม่ต้องแต่งเสื้อผ้าก็ได้หรู
ตาเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับพวกมึงนะ
สวัสดีค่ะแม่จะไปไหนคะไปวัดเหมือนกันค่ะ
นี่เครื่องเล็กอะเครื่องเล็ก
เออ <laughs> เขาพร้อมแล้วค่ะแม่ให้เขาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยตามไปเรามีรถเสริมสามล้อตามไป
รถไฟฟ้าก็มี
ใช่เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก เดี๋ยวเราขับรถไฟฟ้าไปก็ได้ ให้เขาไปก่อนนะจะไปก็ไปกันก่อนเลย จะไปกันก่อนก็ไปเลย
น่าจะตักบาตรเสร็จก็ไปหาอะไรกินกันก่อน แต่เขาคงกลับมา อาบน้ำเปลี่ยนหน้าก่อนแหละ
ไม่แน่ถ้าสวยเขาอาจจะไปเลย ให้อินสน โอเคสวัสดีครับทุกคน เอาบนน้ำแม่หนึ่งสองสามแม่มองบนน้ำ
โอ้โหแบบที่ว่าบางสุดแล้วแหละ
อ๋อน้องสวยเนาะ
หน้ามันไม่เข้มเลยเพราะหน้าแม่มัน
เออใช่ เดี๋ยวจะดุไงเดี๋ยวจะดุไง
แดงแบบนั้นน่ะแล้วรู้ไหมแม่ตู่ก็บอกว่า อาบน้ำอย่างเดียวหน้าไม่ต้องล้าง
อ่ะทำไม
ตอนคืนน่ะ
อ้าวแล้วสูบล้างไหม
ก็ไม่ได้ล้างอ่ะ
อ่ะ
โทนนั้นจนกระทั่งเช้ามาอาบน้ำอ่ะ นี่เป่าเค้กเป่าอะไรเราก็ไม่ต้องแป้งเองมั้ย
สวัสดีครับเจ๊กอบว่าไงจ้าเจ๊ไผ่ สวัสดีครับ กำลังแป้งฝุ่นครับ คุณนึกว่ามีโรงทานด้วยหรอไม่มี
ไม่มีก็ตักบาตรเสร็จแล้วก็กลับ
อ๋อแต่ว่าเขาก็จบมาสิอ๋อ
เออตักบาตรเสร็จแล้วก็ถึงที่ของเราเราก็เก็บของกลับบ้านได้
เอา เอา ตอนนี้แม่ตู่ไม่มาหัวพ่อไม่มา
ยังอยู่กรุงเทพเดี๋ยวมา ทอดกฐินวันที่17แล้วเขาก็มีงาน19ที่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่แต่17ผมไม่ได้มา น่าจะไม่ได้แต่งมั้งไม่ได้แต่งใช่
ไม่ได้แต่ง ทันไม่ได้แต่ง
หนองคายนี่คือตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ก็ตรงนี้ไง
อ๋อโอเคโอเคมาแม่ไป ไม่เป็นไร สวัสดีครับทุกคน
ไปเรียนแต่งมาหรือว่ายังไง
เรียนสิแม่เราต้องเรียนแต่ง
นะ
ใช่เราต้องเรียนแต่งหน้า เรียนแต่งหน้าสวัสดีครับแม่สวยค่ะแม่อารมณ์ใช่ค่ะแต่งหน้าคุณแม่อยู่เราจะไปวัดกันนะครับทุกคน รอแป๊บนึง พี่พันนี่เสร็จไปแล้วเดี๋ยวรอแม่ก่อน8 โมงล้อหมุน8 โมงครึ่งล้อหมุน ได้มาวัดให้ดูนะครับเราโอเค แม่มองไปดำนะครับ มันจะดูสว่างสว่างตาสว่างเลย ให้เราตาครับ รอกันนะครับ แล้วตัด มองมาที่เพจนะครับแม่ เฮ้ยแมวมันนอนน่ารักจัง สวัสดีครับ
ทอ งทองก็ชอบนอนถ้าเปิดแอร์ก็จะขึ้นมานอนอย่างเงี้ย
ว่า ทองเขาจะขึ้นมานอน
อ่ะทองทองเอ้ย เฮีย ทองกันนั่นแหละทอง
หลับตาครับแม่ เข้ากันนะครับแม่ ทองมาที่เพจครับแม่ เสร็จแล้วรอถ่ายกันเสร็จแล้วรอ
เสร็จแล้ว
จ้าไปหลังบ้านพ่อซื้อดอกไม้มาป่ะบอกพ่อเอาธูป
เห็นอยู่หน้าบ้านนะ
เอาธูปเทียนด้วยนะลูก พ่อเตรียมยังธูปเทียนอะไร
เราใส่ตะกร้าไว้แล้วจ้า
โอเค จ้ามันม่วยแล้ว
อีกแล้วอีกแล้วคอนเทนต์อีกแล้ว เครียดเจอคอนเทนต์เครียดเจอ
ยังไม่ทันไม่ได้ยังหน้ายังซีดอยู่ยังไม่เติมปาก
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสี ยังน่ากลัวอยู่
ซีดอยู่
เก็บก่อน
ไอ้ตัวนี้ เอาไปปล่อยวัดมันถึงเรา
ถ้าเธอปล่อยวัดแล้วก็
วุ่นวายพระอีกที่นี่
วุ่นวายอะไรอะหมาก็ฟัดที่แตก ดูมัน
ดูมัน
<laughs> จอมวุ่นจริงๆอ่ะ
มึงรู้ไหมเนี่ย150,000เลยนะ
มาเลย
มาป่วนกระเป๋าเนี่ย
เดี๋ยวหาเรื่องหลวงตา
ไปลูกเอาให้เต็มที่ควรเลยเนี่ยมันกำลังดีเลยเนี่ยที่รับเล็บ
สวัสดีจ้า
เนาะที่รับเล็บเนาะ ไม่ต้องสนใจคือผู้รับมรดกไม่ต้องกลัว
ตาตาแล้วนะตาตาน่ะตาน่ะ
อย่าเรียกเหลือเกิน
ไม่รู้จักชื่ออื่นละมั้ง
ตาเขายังดวงดีนะเขาจับดี
จ้ามีความสุขในวันออกพรรษาจ้า จ้ารอแป๊บนึงนะจ้า โอ เค โอเคค่ะ พี่กอบหน้าตาสดใสได้รับบุญเยอะสินป้าชื่น บุญแต่เช้าเลยจ้าป้าชื่น อิ่มบุญแต่เช้าเลยจ้ามาค่ะแม่ นะคะ ทำบุญยังคะป้าชื่นพี่แพรรี่ถาม แม่มองลงมาที่เตียงนะครับ บนนะคะแม่ หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ ตาค่ะ <coughs> ขนตาให้แม่ก่อน ตาก่อนแม่สวยป้าชื่อบอกแม่สวย
ขอบคุณค่ะป้าชื่น
ยังไม่ทันได้ทาลิปเลยป้าชื่นสวยละ งง รอก่อนนะจ๊ะติดขนตาก่อนนิดๆหน่อยๆ <coughs> คนสวยเขาอยู่ข้างนอกแล้วค่ะเขาไปถ่ายรูปรอแล้ว เขารอไม่ไหวแล้วเขาไปถ่ายรูปรอแล้ว
ท้อง
สวยไปถ่ายรูปรอแล้วไปงานไหนกันจ๊ะวันนี้ตักบาตรค่ะ อาหารแห้ง วัดตะกัดเงาใช่ไหมแม่ตะกัดเงา
ค่ะ
วัดตะกัดเงา ไปจนเขาเบื่อค่ะ วัดตะกัดเงา เอาติดขนตากันก่อน แม่หลับตาครับ แป๊บนึงนะคะ กดได้แล้วนะ แป๊บนึงนะคะแม่ต้องดึงน้อง จากไปอีกครั้งนะ ว่าเป็นเช่นไร ขอบคุณนะครับแม่หนึ่งสองสาม
เออ
เจ็บไหมครับแม่ไม่เนาะไม่เจ็บเนาะ
อีกทีนึง สวยแล้ว
ยังไม่สวยครับแป๊บนึงติดขนตาอยู่
ทีนึง มา
รอต่ำครับแม่
ทีนึงได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้ว
อะไรอ่ะ
อะไร
มาถ่ายไหมอีกทีนึง
อีกแล้วเหรอถ่ายอีกแล้วเหรอ
วุ่นวาย
มัน
จบไม่
ไม่
โอ้
สิ้น
สมมติแต่มันสวยละเอาแบบนี้เลย
ทำไมแม่ ถ่ายไปเลยอยากถ่ายได้ถ่ายกันมาดูจักกันไหมเออก็ถ่ายกันไป
8 โมงแล้วนะ
จ้าใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะตาลิปรี แต่เก๊กไม่รู้ วาย
เดี๋ยวโดนด่าอีก
นะคะแป๊บหนึ่งแม่จะสวยแล้วแป๊บหนึ่งนะคะ190กว่าท่าน แม่รูปทรง ไปรถคันเดียวกันหมดเลยใช่ไหมพ่อด้วยใช่ไหมแม่
อืม
หนูราดน้ำแป๊บนึงทันไหมเนี่ยหนูไปขอราดน้ำแป๊บเดียว
ไป
ทันแป๊บเดียวขอราดน้ำหน่อยจะเปลี่ยนชุด ไม่ให้หนูไปอย่างนี้ไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ให้หนูไปอย่างนี้มันไม่ได้หรอกนะ อายเขา
ไม่ต้องแตกเลย
หนูทำงานตั้งแต่เช้าไม่ให้หนูราดน้ำเลยเหรอ แม่หลับตานะคะ นะ เป็นตาข้างโอเคเรียบร้อยค่ะ
มี
สวยงามมาก เดี๋ยวหนูขอที่ไปราดน้ำก่อนแม่มีผ้าขนหนูสักผืนไหมล่ะ
ผ้าขนหนู
หนูขอราดน้ำแป๊บเดียว ทุกคนพี่กอยยังไม่ได้ราดน้ำเลยเดี๋ยวขอไปราดน้ำตัวเองก่อนนะ ขอราดน้ำหน่อย ถ้าไม่ได้ราดน้ำตายแน่เอ้ย ลายตุยแน่ ขอราดน้ำหน่อย มีไหมแม่
นี่ ที่บ้านมี เยอะแยะ
หนูขอราดน้ำตัวหนูแป๊บเดียว